วันนี้นะคะ มาดามชมจะพาทุกคนมาทำเมนูนูกัสหรือขนมตังเมไต้หวันกันค่ะ เป็นขนมที่อร่อย เคี้ยวเพลิน เหนียวหนึบ และที่สำคัญนะคะทำง่ายมากๆเลยค่ะ รับรองว่าสูตรนี้อร่อยไม่เหมือนใครแน่นอน เรามาเริ่มจากการละลายเนยใส่ในกระทะก่อนเลยนะคะ มาดามชมจะเลือกใช้ไฟอ่อนค่ะในขั้นตอนนี้ พอเนยละลายดีแล้วเราก็จะมาใส่มัสเมลโล่ลงไปค่ะ ค่อยๆคนจนเขาละลาย แล้วเราจะมาสร้างความแตกต่างกรุบกรอบอร่อยด้วยคอนเฟกของซันเกรนนะคะ ตามด้วยอัลมอนด์อบ พิทาชิโออบ และแครนเบอรี่สร้างความเปรี้ยวอมหวานให้กับเมนูนี้ค่ะ เมื่อส่วนผสมเข้ากันดีแล้วนะคะ เทใส่ถาดค่ะ เราจะโรยนมผงไปที่ฐานของถาดค่ะ เสร็จแล้วเราจะนำไปแช่เย็นให้เซ็ตตัวกันนะคะ พอเซ็ตตัวแล้วก็ตัดเป็นชิ้นๆแบบนี้เลยนะคะ เสร็จแล้วค่ะ น่าทานสุดๆเลย